สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ID rare ๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ID มาแนะนำด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับมี ID เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับมันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำนะครับรูบี้ธรรมชาตินะครับเติมไวปลอดภัยแน่นอนการันตีโดยผมเองนะครับก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ รูบี้988นะครับแพ็คใหญ่สุดนะครับราคา749 บาทอยู่ถึงวันที่ 7 มีนาคมเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครจะเติมรูบี้ตุนไว้รีบไปจัดนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะครับไปจัดกันได้นะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Ranger เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กันใน ID จริงจังสายเติมนะครับอย่างที่ผมบอกนะผมมี ID จริงจังสายฟรีอันนี้เป็น ID จริงจังสายเติมนะครับก็ตอนนี้ขนนกนะครับมีอยู่ประมาณ 10,000 แล้วครับ400ละนะฮะคือขนนกนี่เก็บแบบไวมากเลยนะคือกิจกรรมนะครับสำหรับดาวเคราะห์เนี่ย เพิ่งมาประมาณไม่ถึงอาทิตย์มั้งมาวันที่28ใช่ปะ28นะครับ1 2 3 4เอาวันนี้วันที่4นะครับประมาณ 4-5 วันนะครับ อ่ะประมาณ 4-5 วันผมก็ได้ขนนกว่าประมาณ 10,000 ละ อ่ะได้ขนนกว่า 10,000 แล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมนะครับไปเห็นนะครับโอ้โหทุกคนดู นะครับ คือแบบผมไปเห็นนะดูดิ ป้าย L อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับแล้วดูกลับมามองตัวผมนะครับยังอยู่ป้าย U อยู่เลย นะ <laughs> ครับยังอยู่ป้าย U 56 อยู่เลยนะครับก็เลยกะว่าจะมาลองเลื่อนเวลดูดีว่าเอ้ยผมมี 10,000 ขนนกเนี่ย ผมจะเอาไปปั้นเลเวลเนี่ยให้ขึ้น L เนี่ยมันจะพอไหมมันจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมอยากขึ้นเป็นป้ายตำนานมากๆเลยนะครับผมนะมันเท่มากเลยสีดำนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันจะได้สุดยอดดาบนะฮะก็คือเป็นดาบเวลตำนานนะครับที่อัพเวลอ่ะผมอยากได้นะคือแบบ โอ้ยเมื่อไหร่จะตำนานนะผมก็ขยันเล่นทุกวันนะ อยู่56เองอ่ะผมมี 10,000 ขนนกนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาฟาร์มนะครับ 10,000 ขนเนี่ยผมจะใช้ให้หมดนะครับใน ID เนี่ยใช้ไปให้หมดเลยนะครับเอาให้เกลี้ยงนะครับผม ก็จะฟาร์มเป็น stage หลักนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าตัวเต็มเนี่ยมันจะฟาร์มได้หรือเปล่านะครับแต่ไม่เป็นไรลองไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับการฟาร์มของผมเนี่ยผมจะฟาร์มด่าน stage ที่419นะครับเพราะว่าผมจะเอาด่านใกล้นะครับที่มันจบไวๆแล้วก็จะเป็นด่าน rune นะครับด่าน rune สีแดงนะครับนี่ ถามว่า rune สีแดงจำเป็นไหมนะครับสำหรับศักยภาพจำเป็นนะครับทำไมถึงจำเป็นนะครับเพราะว่าเอามาอัพนะครับเพิ่มศักยภาพให้ตัวโหดๆเนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเก่งมากขึ้นนะครับผมเลยต้องล่านะครับ rune ศักยภาพสีแดงเนี่ยไปอัพนะครับเพราะว่าเนี่ยผมยังไม่ได้ยัดเลยนะครับเนี่ยบาวล็อกก็ยังไม่ได้ใส่นะครับผมมี rune สีแดงอยู่27ชิ้นเองนะครับอยากได้เยอะๆนะครับ อยากได้เยอะๆเนี่ยอย่างบากิผมยัดเลยนะยัดสีแดงยัดพลังชีวิตนะครับแบบเอาเต็ม max ไปเลย นี่นะครับเนี่ยพลังชีวิตสีแดงเนี่ยโหผมยัด max เลยนะ อ่ะโอเคนะครับมาเดี๋ยวมาไฮไลท์หลักเรานิดนึงนะ ก็คือตอนเนี้ยผมเลเวล U56 นะครับประมาณ 1,000 ล้านเนาะสำหรับ EXP เดี๋ยวผมจะมาปล่อยฟาร์ม auto ไว้นะครับ 10,000 ขนให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เวลอะไรนะครับผมเอามา419นะครับนี่เลยแล้วมันจะเป็นด่านแบบ ศักยภาพ rune สีแดงที่เราต้องการผมจะปล่อยฟาร์มทิ้งไว้เลยนะครับมากดไปให้หมด10,000ขนนกเลยนะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับไปนะครับนี่ไงขนนกเดี๋ยวค่อยหาใหม่นะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่โหหมดเร็วนะอย่างรวดเร็วเลยนะ โอ้เอาทำไมมันตัน500อ่ะ เอามันได้แค่500เกมต่อด่านเอามันได้แค่ 4,000 เองอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวผมฟาร์มให้หมด10,000ขนนกเดี๋ยวมาอัปเดตให้มันได้แค่500เองอ่ะงั้นผมเอาเป็นทีมนี่เลยนะผมจะปล่อยทีม P100 ทั้ง2ทีมผมฟาร์มไปเลยมันจะได้ drop ทั้งหมดเลยนะครับเอามางั้น500ก็500นะครับปล่อยทิ้งไปเลยผมไม่แน่ใจถ้า Ranger เต็มเนี่ยมันต้องไปขายก่อนหรือเปล่านะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันเป็นระยะระยะนะครับผมนี่ 10,000 ขนนกเอาให้หมดผมว่าน่าจะใช้เวลาการฟาร์มน่าจะเป็นวันหนึ่งอะมั้งต้องดูว่า เราผ่านเนี่ยประมาณกี่โมงนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด YouTube นิดนึงนะจับเวลา เพราะผมจะได้รู้ว่าผมใช้เวลาในการฟาร์มเท่าไหร่อันนี้7ชั่วโมงใช่ไหม เอา24ชั่วโมงไป นี่จับเวลา24ชั่วโมงนะครับ12นี่24ชั่วโมงนะครับ ไปเริ่ม ไปเลยนี่นะครับจับเวลาแล้วผมจะฟาร์มทั้งหมดนะครับ24ชั่วโมงกับ การนี่เลย ปล่อย auto ไว้แบบนี้นะครับขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวดูว่ามันผ่านได้หรือเปล่าผมจะปล่อย auto แบบนี้แล้วก็ปล่อยฟาร์มไป24ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะพอไหมนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่า1เกมเราใช้เวลาในการฟาร์มเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ผมจับเวลาแล้วนะจะเปิดทิ้งไว้เลยนะครับอันนี้500เกมเดี๋ยวผมใช้หมด10,000ขนนกเลยนะ500เกม 4,000 500เกม 4,000 1,000เกม 8,000 ขน เหลืออีก 2,000 ขนก็อีก250ก็ประมาณทั้งหมด 1,250 เกมนะครับ ผมจะใช้ขนนกหมด 10,000 ขนและจะใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ ผ่านได้อยู่นะครับไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเค ผมตัดคลิปไปเลยนะครับเดี๋ยวโอเคหยุดไปก่อน <laughs> ก่อนจะไปฟาร์มนะครับ Ranger เต็มโอ้โห Ranger เต็มนะครับอ่ะ ในเมื่อถึงเวลานะครับที่ผมต้องทำคอนเทนต์ การเสียสละนะครับก็ต้องมี <laughs> ผมกะว่าจะเก็บไว้อ่ะไม่เป็นไรทุกการเสียสละมันย่อมมีความหมายนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น Ranger ที่ผมสะสมมานะครับ1ดาวถึง5ดาวเนี่ยนะครับผมจะย่อยให้หมดเลยนะผมทำเป็นตัว max ไว้เยอะมากนะครับ นี่ ผมจะทำการย่อยให้หมดเลยนะครับ1 ถึง 5 ดาวนะครับจะย่อยให้หมดเดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นบางตัวนะครับ จะเก็บไว้เป็นบางตัวส่วนตัวอื่นผมย่อยหมดเลยนะครับมันต้องมีการเสียสละนะผมกะว่าจะทำตัวแม็กแบบสวยๆเก็บไว้ดูเล่นนะแต่มันทุกการเสียสละมันย่อมมีความหมาย <laughs> อ่ะโอเคโอ้ยเสียดายเนาะเอาไม่เป็นไรทุกการเสียสละมันย่อมมีความหมาย <laughs> เพื่อคอนเทนต์นะครับเอาไป ขายเลยโอ้โห เรนเจอร์ที่ผมสะสมมาเนิ่นนานนะครับเนิ่นนานแบบเนิ่นนานเลยนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ500เกมนะครับผมว่าเดี๋ยวมันมีที่เต็มอีกเดี๋ยวค่อยมาขายกันแล้วมาอัปเดตว่าเราได้อะไรยังไงกันบ้างผมมี rune สีแดงอยู่ประมาณกี่อันนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามี rune สีแดงติด ID อยู่กี่ชิ้นนะครับ เราจะได้นับถูกว่าเอ้ยหลังจากฟาร์ม500เกมเนี่ยอาร์ม 10,000 ขนนกเนี่ยเราจะได้ rune ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับเผื่อใครอยากจะเอาไปฟาร์ม rune อะไรอย่างงี้ผมมีอยู่32ชิ้น rune สีแดงเดี๋ยวมาดูจะได้ rune สีแดงกี่ชิ้นนะครับ 10,000 ขน ไปตกลงเริ่ม go จับเวลาเหมือนเดิม ปึ้งเดินเวลานะครับ นี่ เวลาที่ผมจะจับนะครับ24ชั่วโมง อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับอัปเดตไประยะระยะเนาะสวัสดีทุกคนนะครับก็ <laughs> มาต่อกันเลยนะครับตอนนี้ก็ผ่านไป ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งเนาะเพราะว่าเราเริ่มกัน24ชั่วโมงนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับนี่เรนเจอร์เต็มนะครับ ผมฟาร์มไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะครับเราดูได้ไหมเอาดูไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าฟาร์มไปกี่ครั้งนะเรามีอยู่ประมาณ 10,000 ขนนกใช่ไหม เรานับตาม10,000 ขนนกเนาะ ผมไม่รู้แล้วนะเราฟาร์มมาทั้งหมดกี่ครั้งแต่ตอนเนี้ยทีมมันเต็มแล้วเราจะเอาให้หมด10,000 ขนนกนะตอนนี้เหลืออีกประมาณ 8,900 ที่เต็มเนี่ยน่าจะเป็น6ดาวเนาะ สายพลัง นี่เบอร์นาร์ดนะครับขายไปเลย โอเค เรื่องเวลตอนนี้ผมยังไม่รู้นะ <laughs> เรื่องเวลตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเวลมันขนาดไหนเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันทีเดียว ก็เดี๋ยวมาฟาร์มกันต่อนะครับ มากดไปลุยผมเปลี่ยนเป็นบากิแล้วนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันช้ามากเดี๋ยวมันจะเกินเวลานะ <laughs> ขนาดผมเปลี่ยนเป็นบากิมันยังใช้เวลานานในการฟาร์มเลยนะครับอันนี้ดูบากิผมนะ นี่ทุกคนเห็นบากิไหมเนี่ยนี่ขนาดใช้บากิผมยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังแบบช้าเลยนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่บากิอ่ะโหกว่าจะผ่านไปแต่ละด่านเนี่ยคือนานมากนะครับก็เลยเอาเป็นบากิ1ตัวเพราะฉะนั้นทีมกบผมนะครับจะมี1ทีม 100% อีกทีมหนึ่งก็ประมาณ 80% 85% ก็มีโอกาสที่จะ drop 2ครั้งไม่ก็1ครั้งประมาณนั้นแต่มีโอกาสสูงอยู่แล้วที่จะ drop 2เพราะว่าอีกทีมมัน 85% อ่ะเนี่ยมันก็มีโอกาส drop หุ้ย ศักยภาพ rune สีแดงอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้มาทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับสวัสดีทุกคนนะครับระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอีก ID นึง โอ้โหเต็มอีกแล้วนะครับเอาไปเลยโอ้โหขยันเต็มกันจริงๆนะครับอันนี้เต็มไปรอบที่2แล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ขนนกเหลือเท่าไหร่แล้วด้วยนะครับเหมือนเดิมเราขายแค่6ดาวเนาะสายพลัง กดขายไปหมดเลย200กว่าตัวนะครับไปโอ้โห เต็มอีกแล้วนะครับผมเต็มอีกแล้วอ่ะไปลุยกันต่อนะครับ419นะครับ ตอนนี้ขนนกผมเหลือเท่าไหร่แล้ว ขนนกผมเหลือ 7,000 โอ้มันเหลือเยอะจังวะ7,000 นะลดไปนิดเดียวเองวะ นะครับโอ้เอาจัดไปอีก500นะครับผมเอาเดี๋ยวซัดกันไปต่อนะครับอีก500อ่ะก็เล่นกันจนขนนกหมด 10,000 นะครับไปลุยอีก8นาทีก็หมด4ชั่วโมงแล้วอ่ะยังไงมาอัปเดตกันต่อเดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะใช้เวลาฟาร์มทั้งหมดกี่ชั่วโมงเจอกันครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ถึงเวลาที่รอคอยแล้ว <coughs> มา โอ้โห เล่นกันไปพันกว่าเกมนะครับสำหรับด่าน419นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมใช้เวลาในการ ใช้ขนนกให้หมดนะครับ 10,000 ขนนกเนี่ย 10,000 หน่อยๆเนาะ ใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงนะครับมานี่นะครับผมประมาณเหลือ4ชั่วโมงกับอีก58นาทีประมาณ5เหลือประมาณ5ชั่วโมงเพราะผมมาอัดคลิปมันเลทไปนะครับก็24นะครับลบ5นะครับก็ ประมาณ19ชั่วโมงนะครับใช่ไหม24ลบ4ลบ5 19ชั่วโมงนะครับโอ้โห19ชั่วโมงนะครับในการฟาร์มไอ้นี่นะ 10,000 ละลายขนนกจริงๆแล้วมันเร็วกว่านี้นะแต่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆมันเร็วกว่านี้ครับแต่ผมแค่แบบ มีนอนด้วยมีอะไรด้วยก็เลยแบบมันเลยทำให้เสียเวลาไป อ่ะโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวมาสรุปกันว่าได้อะไรกันบ้างอันดับแรกเลยนะครับมาลุ้นกันว่าจะได้เวลเท่าไหร่ตอนแรกเราเวลประมาณ56ผมคิดว่าประมาณสัก60 70อ่ะประมาณสัก70ไหมอยู่70อะไรเงี้ยหมื่นขนนกพันกว่าเกมเดี๋ยวมาดูเวลก่อน โอ้โหเวล60นะครับก็เลื่อนมา4เวลนะครับผมเลื่อนมา4เวลนะ เลื่อนมา4เวลก็ผมคิดว่าผมน่าจะหาขนนกได้อีกประมาณสัก 50,000 นะ ส่วนตัวคิดว่าหาขนนกได้ประมาณสัก 50,000 นะครับอ่ะนะครับผมก็ส่วนตัวคิดว่าหาขนนกได้ประมาณ 50,000 แต่มันได้หมื่นละ4เวล 50,000 ก็คูณ4 20อ่ะประมาณ U 70 80 ถึงประมาณนั้นแหละนะครับ แต่มันก็ยังไม่ถึงอ่ะค่อยๆเล่นดีกว่าผมเก็บขนนกไว้ทำอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับผมอ่ะก็ลองให้ดูนะครับเผื่อใครมีขนนกเนี่ยอยากเอามาลองอัพเวลนะครับสุดท้ายมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะมันก็ตึงยังตึงอยู่นะเวลอยู่นะแต่ตอนนี้ก็ U 60แล้วนะครับก็เข้าใกล้ป้ายตำนานที่ผมต้องการที่จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับในส่วนต่อไปนะครับที่ได้แถมมาอีกคือเงินผมไม่รู้ว่าได้เงินมาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ เงินนะครับ 1,000 ล้านนะครับ 1,001 อะไรวะ 1,000 หน่วย10ร้อยล้านร้อยล้านนะครับโอ้โหเงินนี่ผมให้ได้ประมาณ100ล้านนะเพราะว่ายอดเดิมเรามีประมาณ900กว่าๆเนาะ900กว่าๆประมาณล้านร้อยล้านนะครับเอาประมาณ100ล้านเหรียญนะก็เหรียญก็แบบนี้เลยนะครับ แม็ก999ไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว เรามาดูในส่วนต่อไปนะครับ อ่ะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นรูนศักยภาพนะครับที่โอ้โห ที่เราฟาร์มว่าจะได้กี่ชิ้นนะครับเอาเดี๋ยวมาลุ้นกัน500พอดีเป๊ะนะครับโอ้โหผมคิดไว้ประมาณ500ก็ได้ประมาณ500พอดีเนาะก็ถามว่าก็ไม่น่าเกลียดนะผมเล่นไปประมาณ 1,200-300 เกม 1,200 ประมาณ 1,200 1,300 เกมนะในการเคลียร์นะก็ได้เหรียญมานะครับเหรียญแดงมาประมาณ500ชิ้นก็อัพได้ประมาณตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็พึงพอใจนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับที่ คิดว่าอาจจะได้ทำ P100 ผมขอขาย6ดาวทิ้งไปก่อน <laughs> มาเต็มเลยนะครับ เรียนเนี่ยผมขายได้เป็นล้านรอบละล้าน4ล้าน3ล้านขายกันไว้ <laughs> ตัวแรกเลยนะครับที่จะบอกว่ามาทำไมเยอะแยะนะครับนี่เลยตัวนี้เลยไอเอลิเซอร์เนี่ยมากี่ตัวก็ไม่รู้เดี๋ยวให้รู้นะครับคือมาแล้วผมยัดแบบเอาไปยัดตัวเดียวกันด้วยนะครับนี่เห็นไหมโอ้โห เอลิเซอร์นะครับดูดิ มาอย่างเยอะนะครับเอาเก็บไว้เป็นตัวย่อยนะครับมาเยอะอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์หลักของเรานะครับก็จะเป็นเจมนะครับ เจมตัวนี้ผมก็ เดี๋ยวเก็บไปทำคอนเทนต์ต่อ <laughs> มีโอ้โหได้มาเต็มเลยนะครับเพราะว่าไอเอลิสันเนี่ยมันทำ P100 ไม่ได้มันมีแค่ร่าง8ดาวปกติเฉยๆนะ เอลิเซอร์เนาะไม่ใช่เอลิสันนะครับเรียกเป็นนักบอลเลย <laughs> เอลิเซอร์นะผมก็จะอัพไว้ให้มันเป็น max นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันเสาร์อาทิตย์ทุกอย่างคูณ2จะทำอะไรก็ทำนะครับนี่เลย นี่ เอลิเซอร์นะครับ120ไปผมไม่รู้ว่าได้กี่ตัวนะผมต้องการในตัว max อย่างเงี้ย100ตัวจะได้ไหม <laughs> จะถึงไหม100ตัวเดี๋ยวมานับกันขำๆนะก่อนจบคลิปนะครับ สัก100ตัว นานเหมือนกันนะ100ตัวนะครับ ก็โอ้โห ถามว่านานไหมนานเหมือนกันเนาะ19 ชั่วโมงนะครับผมก็แบบเล่นกันมานะครับ ฟาร์มกันยาวนานเอ้ยมันเยอะเหมือนกันเนาะมันเจมเยอะจังวะ <laughs> ทำไมเจมมันเยอะจังนะครับ เต็มไปหมดเลย ดีละดีละนะครับจะได้เก็บไปทำคอนเทนต์ต่อนะครับ ป้างเปียงเปียงนี่ไง นี่ไง ใครอยากให้ผมเอาเจมไปทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะเยอะมาก <laughs> อยากให้เอาเจมไปทำอะไรคอมเมนต์บอกได้เด้อนะครับเยอะจัดเลยนะครับ นี่ เฮ้ยมันเยอะจังวะ <laughs> โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย โอเคน่าจะยังสาว2ตัว เอานี่ไงโอ้โห เอาระดับเลเวลแล้วกันเนาะ1 2 3 4โอเคอันนี้อีก3ตัวนะครับ โอ้ ถือว่าตึงนะครับตึงเปี้ยเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูการ7ดาวไหวพริบนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเรามีเจมกี่ตัวนะ สำหรับเจมนักเวทนับแค่ตัวแม็กนะครับมีกี่ตัวแล้ว โอ้โห โอ้โห คือP100ก็ทำไปได้แล้วอะ <laughs> โอ้โห35ตัวโอ้โหนะครับอ่ะเจมนะครับมา35ตัวนะครับผมอ่ะ ถือว่าโอ้โหเยอะนะเยอะอ่ะเก็บให้ถึง100เลยเว้ย <laughs> เอาโอเคนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะละลาย 10,000 ขนนกให้หมด ID นะครับก็ได้เวลมา4เวลนะครับ สำหรับ อะไรนะรุ่นนะครับรุ่นสีแดง500ชิ้นประมาณ500ชิ้นคือมันไม่ถึงหรอกเพราะว่าผมมีอันเดิมประมาณ 20-30 ชิ้นแต่ผมตีให้ประมาณเกือบ500ชิ้นต่อมาเหรียญก็ประมาณ100ล้านนะครับได้ประมาณ100กว่าล้านนะครับแล้วก็ได้เจมนะครับมา35ตัวในการแม็ก7ดาวนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ